พี่ผมรู้อยู่ <laughs> เอาพี่น้องมาเบิ้งมาเบิ้ง ลมหัวฝน สุดยอด เบิ้งเบิ้งผู้ยอดเอาลงครับนี่ โอ้ โหลม พี่บีไหวไหม พี่บีไหวไหม เหตุการณ์ระทึกขวัญแล้ววันนี้ เอาแล้ว
หัวฝนของจริง
อุ้ยครูยอด ดูครูยอดครับบังคับลง ลงยาก เบิ่งคนที่จับเข้าเดี๋ยวว่าลงแห้งเอา โอ้ เบิ่งจังหวะอู้ดื้อแห้ง วิ่งเข้าหาอุ้ย นี่ครับปลอดภัยครับแบบ
มาช่วยหน่อย
<laughs> โอ้ขึ้นลอยสูงแล้วพี่วี
ให้มือโปรครับวันนี้ โอ้จะลงได้ไหมเนี่ย มันเริ่มเบาแล้วมันเริ่มเบาแล้ว
มันมาอยู่นะครับ มันเจ๊ๆหัวเล็กๆ
หัวฝนแล้วหัว ฮะ นี่ไง
ถ่ายอยู่ครับผู้ถ่ายอยู่ครับถ่ายไปหมดครับ
ตัดใหม่ตัดใหม่เลยตัดใหม่ขึ้นใหม่เลย
ไปแล้วไปแล้วเอาแนวนอนแล้วมีแนวตั้งด้วย
ถ่ายตอนปีกหักด้วยนะ
<laughs> อ้าวลมเบาพอดีเลย
โอ้โหเบาพอดีเลย
<laughs> โชคดี เอ๊บ
โอ้
โอ้
ย
ย โอ้ย
จังหวะเบาพอดีเลย
โชคดี เพราะเมื่อกี้ของของครูก็คว้าไม่ได้ครูก็ปล่อยหล่นเหมือนกัน
แรงมากเลยโหแทบบาดมือเลยเมื่อกี้
มันแรงไง
ดูดิ
<laughs> เฮ้ยแต่แต่ระทึกกว่านั้นไอ้ คลิปแนวตั้งผมถ่ายไว้อยู่ไอ้ที่มันเกือบเสนั่นน่ะ
โอ้
ใส่ที่ แต่แนวนอนเดี๋ยวผม AirDrop เอานะเนี่ยคลิปเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งไปให้
เดี๋ยวผม AirDrop เอาได้แป๊บเดียว
เออเออเออ AirDrop ไปละ
สุดยอดพี่น้องครับ
โอ้ยวันนี้